เป็นเรื่องของโพลครับซึ่งจากนี้ไปเข้าใจว่าน่าจะทยอยออกมาเรื่อยๆเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรี ถึงวันนี้ครับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนั้น พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่มีบุคลากรทางการเมืองมากครับ คนมีความรู้เยอะคนมีความสามารถมากเพราะฉะนั้นการสับเปลี่ยนหมุนเวียนบุคลากรทางการเมืองเพื่อเข้ามาบริหารราชการแผ่นดิน ในแต่ละจังหวัดแต่ละช่วงเวลานั้นมีความเหมาะสมมีความสำคัญแตกต่างกันเพราะฉะนั้น การปรับครม.นั้นอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีและหลายคนบอกนะครับว่าก็พยายามที่จะดูเรื่องความเหมาะสมอยู่แต่น่าจะยังไม่ใช่จังหวะช่วงเวลานี้แต่หากจะมีการปรับครม.นั้นก็ขอเรียนไปถึงพี่น้องประชาชนผ่านท่านสื่อมวลชนที่เคารพว่าถ้าจะปรับครม.มีเพียงเหตุผลเดียวครับคือปรับเพื่อ จะได้คนดีคนเก่งที่เหมาะสมกับสถานการณ์เข้ามาทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศไม่ได้กับการปรับตามกรอบระยะเวลาครบ6เดือนแล้วปรับไม่ได้ปรับเพื่อให้ดึงคนนั้นเข้ามาตามสัญญาใจคนนั้นเข้าคนนี้ออกไม่ใช่ครับเหตุผลเดียวคือการปรับเพื่อพี่น้องประชาชนและให้ได้คนเก่งคนที่มีความสามารถเข้ามาทำงานในช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสม แล้วก็จากนี้ไปก็เข้าใจว่า นายกรัฐมนตรีมีอำนาจเต็มในการที่จะตัดสินใจจะปรับคณะรัฐมนตรีเมื่อไรอย่างไรและเป็นอำนาจเต็มของท่านนะครับที่จะเลือกคนที่มีความรู้มีความเหมาะสมเข้ามาทำงานในกระทรวงต่างๆก็เสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชนที่ส่งมายังโพลนั้นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็น้อมรับนะครับแล้วก็ยินดีรับฟังแต่กระบวนการตัดสินใจยังย้ำว่าอยู่ที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเพียงผู้เดียว ประเด็นที่3ครับหลังจากที่ มีกระแสข่าวว่าจะปรับครม.ก็ลือกันมาต่อในเรื่องของการยุบสภา ก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าจะมีความเชื่ออยู่บ้างเนี่ยเข้าใจว่ายุบสภาเพราะว่าจะหนีเรื่องโครงการรับจำนำข้าว พอรับจำนำข้าวมีปัญหาก็ยุบสภาหนีแล้วไปเลือกตั้งใหม่ แต่ว่าการรับจำนำข้าวเราไม่ได้หนีไม่ได้ล้มไม่ได้เลิกนะครับเราปรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขบางประการ แล้วหลายโครงการที่ต้องเรียนก็คือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงภายใต้การขับเคลื่อนของรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ถึงวันนี้ก็ขอเรียนย้ำนะครับว่าไม่มีความจำเป็นใดๆเลยครับที่พรรคเพื่อไทยจะยุบสภาในจังหวะเวลานี้ เราอยากจะชวนมองแบบทฤษฎีอิฐพันก้อน ก็คืออิฐพันก้อนเนี่ยเวลาที่เราก่อกำแพง ด้วยอิฐจำนวน 1,000 ก้อนเนี่ย998 ก้อนเนี่ยตรงแนวครับเป็นระเบียบเรียบร้อยแข็งแรงทนทาน แต่หากจะมีอิฐเพียงก้อน2ก้อนที่ล้ำแนวเพื่อนไปบ้าง ก็ไม่จำเป็นต้องทุบกำแพงทิ้งทั้งกำแพงครับเช่นเดียวกับนโยบายของรัฐบาลที่รัฐบาลขับเคลื่อนเป็นร้อยเป็นพันโครงการหากจะมีสัก 1-2% ที่จะต้องมาทบทวนต้องมากำหนดท่าทีต้องมาปรับวิธีการทำงานใหม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ เป็นเรื่องที่รัฐบาลปรับเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์โดยเฉพาะเรื่องจำนำข้าวที่นำเรียนเบื้องต้นไปแล้วเนี่ยว่าวันนี้เราถอยเพื่อจะก้าวต่อไปข้างหน้าได้ไกลขึ้นมากขึ้นในอนาคต แล้วถ้าในอนาคตราคาข้าวในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้นราคา 12,000 15,000 อาจจะน้อยเกินไปเสียด้วยซ้ำเพราะอย่างที่เรียนไม่มีใครทราบครับว่าการพยากรณ์สินค้าเกษตรล่วงหน้า จะพยากรณ์แบบมั่นยำเป๊ะๆเนี่ยก็ถ้ารู้หมดนี่ก็รวยกันทั้งโลกครับแต่ว่าเราดำเนินนโยบายตามหลักสถานการณ์และก็ปรับเปลี่ยนเพื่อความเหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าไม่มีการยุบสภาอย่างแน่นอนครับ เพราะไม่มีความจำเป็นครับเพราะยุบไปแล้วเนี่ยเลือกตั้งใหม่เข้าใจว่าเพื่อไทยก็จะชนะการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคุณอลงกรณ์ยังปฏิรูปพรรคไม่เสร็จนะครับ ยังเดินสายปฏิรูปกันอยู่ สัญญาณที่ชนะเลือกตั้งที่ดอนเมืองนั้นก็เฮลโลชัยโยทั้งพรรคแต่นั่นจะเอาก้อนหินก้อนเดียวมาอธิบายโลกทั้งโลกเนี่ยคงไม่ได้และถ้ายุบสภาจังหวะเวลานี้ก็เข้าใจว่าจะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นเบื่อหน่ายการเมือง และที่สุดเมื่อประชาชนเบื่อหน่ายการเมืองประชาธิปัตย์ก็พาจะไม่ร่วมรับสมัครลงเลือกตั้งก็เดี๋ยวจะบอยคอตอีกเพราะประชาธิปัตย์ก็ถนัดอยู่2เรื่องครับเรื่องแรกคือ walk out เรื่องที่2ก็คือบอยคอตเพราะฉะนั้นยังไม่มีการยุบสภาในเวลานี้ครับ